อน นะส้มตำสามสหายวันนี้ คุณแม่ใส่ มะละกอเส้นลงไปนะครับเส้นมะละกอไป ตามด้วยถั่วหน่อย หนึ่งลูก โขลกโขลกให้เข้ากันหน่อย คงเล่งคงเล่งคงเล่งครับ
แต่เราจะไม่ชอบ
คงเล่งคงเล่งอีกแล้วเสียง เสียงครกได้เพราะมาก ครกดังเกรียน แรง น่ากินมาก เออน่ากินมากโอ้ยน้ำลายไหล เพื่อน น่ากินมาก อร่อย สวัสดีครับผู้ติดตามรับชมนะครับกินไปทั่วครัวปส อ่าวันนี้เรามาพบกันอีกครั้ง ไปไหน นี่น้ำปลา นะวันนี้เพื่อน เราจะมาตำนี่แหละเมนูตำวันนี้ นี่ใส่ พริกแห้งนะครับตำพริกแห้งกับพริกสด
ลืมลืม ลืมหมูยอ
โอ้ด้วยกันนี่ คุณแม่ลืมของอีกแล้ว นะนี่นะตำโขลกนะครับ
ตำสามสหาย
มี พริกแห้งพริกสดกระเทียมใส่ไปวันนี้เราจะมาตำนี่ กุ้งปลาหมึกอีกแล้วแต่ว่า มันจะมีเพิ่มมาอีกอันนี่หมูยอ นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ กุ้งกับหมึกเราก็ไปซื้อมาตอนเย็น นะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับตอนเย็นแล้วไม่รู้จะกินอะไรกัน นะนี่เพื่อนนี่ นะส้มตำสามสหายวันนี้ คุณแม่ใส่ มะละกอเส้นลงไปนะครับเส้นมะละกอไป ตามด้วยถั่วหน่อย ไม่น่าเผ็ดเท่าไหร่นะ
ใช่เหรอ
แต่ว่าเราตำ พริกแหลกไงมันจะน่าจะเผ็ดแหละ
วัน วันนี้ตำพริกแหลกนะ
อืม อืมเริ่มมะละกอขูดเลยโอ้เยอะมาก เสียงกุ้งเด้งกุ้งเด้งกุ้งเด้งอีกแล้ว อ่า โขลกเบาๆครับ ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาล
ตามมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว ตามมะพร้าวตามปี๊บมันแหละ นี่ใส่ไป น้ำตาลเยอะนะนี่ เน้นหวานเลย <laughs> ต้องออกเปรี้ยวๆเผ็ด
ตามใจฉัน
ๆเค็มๆ รสชาติถูกปากตัวเอง
ตามใจฉันนะพี่
ใส่น้ำปลาครับน้ำปลาลงไป <coughs> โอ้ยรสใส่แล้ว แล้วก็ใส่อีก
ปลา
<laughs> ใส่น้ำปลาล่า
แล้วแต่
แล้วแต่เลยชอบอะไร ใช้น้ำปลาผ่านพัชไลมาแล้ว เคี่ยว ไปเป็นมะเขือ ใส่ไป โอ้ สีสันสดใส สีสวยมาก
ฉันหยิบมะนาวไว้ใช่ไหม
หาอะไร
ฉันหยิบมะนาวไว้ในตู้เย็นไม่ได้เอา
มะนาวไม่ได้ออกมา <laughs> ลืมมะนาวอีกแล้วครับ
มันหยิบออกมาแล้วแหละแต่ว่า
ครู่
ไม่เป็นไร
โอ้โหดูสีสัน ใส่น้ำปลาใส่
อันนี้มะนาวจากบ้าน
นี่มะนาว ต้นบานเด็ดไว้
เราได้กลิ่นมะนาวแล้วจะ น้ำลายไหล
น้ำลายไหล ไอ้กินไม่ได้น้ำลายไหลตลอดเลยผม
มะนาวยังหอม อืม
หอมหอมมะนาวมาก
หอมมะนาว
บีบไปครับพี่น้องนี่ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ
น่าจะใส่ลูก
ใส่ไปแล้วเมื่อกี้ชิ้นหนึ่งใส่อีกชิ้น
ใส่ลูกหนึ่งเลย
อืมอันนี้ใส่ลูกหนึ่งเลย
เพราะว่า ถ้าน้ำมันน้อยแล้วก็ใส่ลูกหนึ่ง
อืม
เปรี้ยวหวานอันนี้เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานนะ
ฮะ
อืม
ถ้าใส่เนื้อไปก็ไม่ได้ขม
หนึ่งลูก โขกโขกเข้ากันหน่อย คงเล่นคงเล่นคงเล่นครับ
แต่เราจะไม่ชอบตำถั่วเล็ก เราจะกินกรอบๆอือ มันน่ากินจังเลย
ยั่วยวนมาก ทานเลย มะนาว
ขาดมะนาว เพราะว่าเราใส่น้ำตาลไปเยอะ ใช่ไหม
อืม
มะนาวน้ำมันน้อยนะ มันอ่อนอยู่
แต่น้ำก็ยังเยอะอยู่นะ
อืมน้ำมัน ก็มีมะกอก มีมะกอกใส่กอกนะ
อืม
ตำสามสหาย
ใส่หมูยอก่อนนะ หมูยอสัก สักครึ่งหนึ่ง
กินข้าวอย่างนี้
ไข่ ตักถุงใส่นะ <laughs> มันจะเผลอตักถุงใส่เข้าไป
ไม่ใช่ ไม่ใส่หรอก มีดไม่คมขนาดนั้น
ใส่หมูยอนะครับซอยหมูยอลงไปนะครับก็เดี๋ยว เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไป
มะละกอก่อนเราใส่มะละกอใช่ไหม
ใส่มะละกอก่อนนะ
ให้มันเข้าโอ้ตำหมูยอก็ได้ เส้นเยอะไหม
แล้วแต่ชอบเลย โอ้
อ่ะ
อืม อืมต้องต้องเร่งอีกแล้วเสียง เสียงครกเนี่ยเพราะมาก ครกด่านเกวียนนะ อืม ที่บ้านด่านเกวียนนะครับ
เสียงโคกโคกอะไร
เออโชคชัย
ดังไปทั่วสามบ้าน
ซื้อมา เท่าไหร่สี่ร้อยกว่าบาท
นี่
อ่าสุดท้ายตามด้วยกุ้งกับปลาหมึกนี่
ทีเด็ด
เอาเลยโอ้
อืม
โห สีสวยนะ อืมน่ากินมาก <laughs> เออน่ากินมากโอ้น้ำลายไหล อืม
น่าจะ
น่าจะอร่อย
ไม่อร่อยก็ต้องกินแหละ
โอ้ สีสวยมากเลย โอ้
อืม
อืม น่ากินนะ อ่ะเสร็จแล้วครับเดี๋ยว
จัดใส่ถาด
หา ถาดหาอะไรมา สักครู่ครับ โอ้ดูใส่จานแล้วนะ ใส่จานแล้วสีสวยอะ อยู่ในโคกก็สวยนะใส่จานก็สีดูดูดีดูดีมาก <laughs> โอ้แซ่บแน่นอนพี่น้อง เพื่อนๆวันนี้ กับข้าวยามแลงกันครับวันนี้ตำสามสหายนะครับ ฝีมือคุณแม่ นี่ เราไปรับประทานกันเลยครับ มาครับเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอก <laughs> โอ้สีสัน สว่างพอดีเนาะ อืมมีผักแก้มนี่ครับนี่ ไก่ทอด อืมโอ้บาทนะ <laughs> คั่วงาคั่วงา มามามา ไม่ใช่หรอ
งานบ่
นี่นะนางเด่นคู่โมยุดอัน มันมาสิท่านได้ตีงไปใส่
อืม กุ้ง
อืม แบนไหมที่กินดีเถอะวะ
อืม อืม
กินหอมได้แบน
ฮ่า
มามาส้มตำ
อืม
ตำหมึกตำกุ้ง
กุ้ง
อืม
อืม
กินแบนกินดีมันต้องกับ
เนื้อเนาะ <laughs>
แบนมันต้องกินกับเนื้อได้นี่กินนี่
อืม มาครับ เว้ย หนังตัวปูดเลยเว้ย
อืม
เฮ้ย แซ่บปะ
ครับ
มะม่วงยัง
อืม
มะม่วงอะไร
ผักกาด โอ้
อืม กินเลยเหรอ
มะม่วงยังเล่า
อืม อืมยอดนะ
อืม ขอตัว
อืม ยำเข้าปากเว้ย
ช้อนก็ใหญ่อยู่นะมันกินไม่เข้าปาก
เอา นี่ ยอกุ้ง ปลาหมึกด้วย โอ้ฮะ
ต่างแกง
ออกหวานหน่อย น้ำตาลหวานไป
ตำหวานนะ น้ำตาลหก น้ำตาลหกอ่ะ
กินไปเรื่อยๆโอ้นี่เยอะนะ กุ้ง
ชอบหรือเปล่าเอามามา
หลายตัวเหมือนกันนะ เราไม่ได้ตำหมดทีเดียวนะครับ
เป็นมา
นี่ซื้อมาแบ่ง เพื่อนๆโอ้ น่ากินมาก อืม อร่อย ออกหวานไปหน่อย อืม อืม อืมผักกาดนะ อืม เผ็ดสักหน่อยอร่อย เผ็ดนิดหน่อยนะ แซ่บเลย
ตอนนี้ก็เหมือนไม่เผ็ดแหละเหมือนวันนั้นแหละ
อืม
กินไปกินมาก็เผ็ด
โอ้
เจ็บเหงือก
กินเกือบหมดแล้ว
เหงือกบวม
นี่ เนื้อหลายแดด อืม
ไม่สามแบบ
เอออืมส้มตำเหมือนกัน
อืม
ทำฟันรุดไหม
<laughs> เนื้อส้มตำ
นี่สมจริง
ได้กินก๋วยจั๊บ
โอ้ จะอยู่ท้องไหม
อืม อร่อยไหม
<laughs> เหนียวเลย
เดี๋ยว
ฟันรุดเด้อ
ทอดบกรอบ
ยำยำเอา
ต้องทอดกรอบกว่านี้
เนี่ย
เนี่ย
บัว
เดี๋ยวมันใหม่ละ
มันต้องทุบ
อืม
ทอดออกมาใหม่เนี่ยมัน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 เหนียวสิ มันต้องทุบ
คุยอะไรกันนะ
เอา
ผมกิน
เอามีดเนี่ยลูกพี่
อืมโอเคครับเพื่อน
เนื้อติดแขวเลย
ๆนี่ก็
สูตรมันเนาะ
แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่เดี๋ยวกินไปต่อเรื่อยๆแล้วกันครับถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกินไปทั่วครัวปส
กดข่ากดตะไคร้ให้นำเด้อ
นี่ อย่า <laughs> ลืมกด subscribe ด้วยกันนะครับโอเคครับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ